ขอบคุณครับ
พี่บอลก็น่ารักครับพี่น่ารักน่าชังน่ารังเกียจน่าขยะแขยงหน้าหมาหน้าแมวหน้าหมูหน้าโดนกระทืบแต่โดยรวมแล้วพี่หน้าฮีจริงครับหยอกหยอก
น่ารักน่าชังเอ้า ได้ใครอยาก เอ้า เอ้าโอ้หน้าหีโอ้โหไม่น่าขนกูเริ่มขึ้นบ้าสำหรับใครนะครับที่สนใจร่วมกิจกรรมทายผลแชมป์ฟุตบอลยูโรนะครับมีรางวัลต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น iPad หรือว่าเสื้อฟุตบอลของแท้นะครับก็ add ไปที่ไลน์นี้เลยครับ @sportking นะครับผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างนะครับผมก็สวัสดีด้วยครับวันนี้ก็ได้ ID บอร์ดเวย์มาจัดแพ็คเงินซึ่งผมบอกเลยนะเป็นแพ็คเงินที่เหี้ยมากไม่ใช่เหี้ยหรอกเป็นแพ็คเงินที่แพงพูดผิดเป็นแพ็คเงินที่แพงมากชุดละ500มึงบ้าหรือเปล่าขอบคุณครับ
พี่บอลก็น่ารักครับพี่น่ารักน่าชังน่ารังเกียจน่าขยะแขยงหน้าหมาหน้าแมวหน้าหมูหน้าโดนกระทืบแต่โดยรวมแล้วพี่หน้าฮีจริงครับหยอกหยอก
น่ารักน่าชังเอ้า ได้ใครอยาก เอ้า เอ้าโอ้หน้าหีโอ้โหไม่น่าขนกูเริ่มขึ้นบ้าบอหน้าคนเนี่ยแหละครับน้องกูใช้ครีมแพงนะเว้ยบอกหน้าหีมาเปิดแพ็คกันต่อชุดละ500บาททุกคน10ชุด 5,000 คือมันแพงขึ้นเรื่อยๆเอางี้ละกันเดี๋ยวผมคำนวณก่อนนะผมใช้ cash แม่งหมดเลย 9,000 บาทเนี่ยผมซื้ออันนี้เต็ม max เลยนะครับมันแพงขึ้นเรื่อยๆจริงๆครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูก่อนเดี๋ยวผมอันนี้ซัดคือดีสุด 10,000M นะครับแล้วก็รองมาคือ 7,000M คือผมบอกเลยนะกล่องเฮี้ยเนี่ยแพงกว่ากล่องอันนี้อีก นะครับแล้วของอ่ะดูได้เหมือนแบบดูได้อะไรเฮี้ยกว่าแต่เราก็ต้องมาดู rate นะครับ เอ้ย 1,500 ไม่พอว่ะ ได้เท่าไหร่วะเอามาให้หมดอ่ะ28โอเค มาครับทุกคน 9,000 บาทรัฐบาลไทย นะครับจะได้เท่าไหร่โอเคอุ้ยได้การ์ดอีกมีกุญแจอีก1,000 ดวงเจ้าของ ID บอกเอา icon ก็ต้อง icon 110โอ้อย่างนี้สบายอองลี นะครับ ทุกคนพิมพ์บวก8ใน YouTube พิมพ์บวก8มาเต็มเลยเฮ้ยน้องเจ้าของ ID บอก icon มึงต้อง icon ว่ะโอเคมา icon ได้ icon 110ด้วยนะครับทุกคนจากการเติมแพ็คนี้นะก็ไปเติมกันเยอะๆนะกาลีน่าหุ้นจะได้ขึ้นนะครับตอนนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าบริษัทกาลีน่าเนี่ยเขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ต่างประเทศนะใครที่เล่นเซ็ตประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เห็นบริษัท C นะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้มูลค่าบริษัทกาลีน่า2 ล้านล้านครับทุกคนพวกมึงก็คิดเอาว่าแม่งรวยขนาดไหนเดี๋ยวผมขอจดเงิน M เก่าไว้ก่อนนะ 50,397 M นะจะได้ไม่รวม218 กล่องครับหรือว่า 9,000 บาทรัฐบาลไทยครับทุกคนจะได้เท่าไหร่ ไปเลยชิวๆ 200M โอ้โห เฮี้ยครับทุกคน5กล่องมาก็เฮี้ยแล้ว คุยเหอะใครบอกคุ้มกูขอถีบหน้าทีนี้ใครบอกคุ้ม แม่งมีคนบอกพี่ว่าผมคุ้มครับคุ้ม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 โดยที่ผมไม่ได้เติมเลยครับคุ้มโดยที่ผมพูดให้คนอื่นเติมครับพี่ ใช่ครับ โอ้โหทุกคน200รัวๆครับ ข้ามดิ เออ400โอ้โห400 400ยังเหี้ยเลย400ยังเหี้ยเลยครับผมพูดเลย โหทุกคนครับ สองไอตรงนี้คือ200นะกล้องผมอาจจะบังนะตรงนี้200ตรงนี้400นะ คุ้มครับพี่คุ้มครับพี่คุ้มครับผมนี่ครับเอาไปเลย400นะครับ นี่ครับกาลีน่านะผมบอกเลยนะกาลีน่าตอนนี้เดี๋ยวผมดูมูลค่าบริษัท C แป๊บนึงนะ มูลค่าบริษัท C อ่ะตอนนี้มูลค่าบริษัทกาลีน่าก็2ล้านล้านกว่าๆครับทุกคน พวกมึงก็ อยากให้มันรวยเข้าอีกก็ยุยุกันให้คนเติมกันเค็มๆเข้าไป นะครับยุยุกันเข้าไป นะครับโอ้โห โอ้โหกล่องละ500บาททุกคน ไปเติมกล่องวันเกิดดีกว่าครับกล่องเงินวันเกิดดูจากทรงแล้วน่าจะดีกว่านะครับ กูจะช็อก กูจะอ้วก โอ้โห 200M รัวๆครับทุกคน โอ้โห โอ้โห 400M 400M ยังยากเลยอ่ะคือ ทำไมราคาแพงขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าโอกาสออก เหี้ยเหมือนเดิมครับเพชรกระเบื้อง โอ้โห โอ้โห โอ้ ไอ้เหี้ยขึ้นราคาจาก300บาทเป็น500บาท แต่เรทเหมือนเดิม ขอบคุณเถอะ นะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ผมรักกาลีน่าครับ I love กาลีน่าเดี๋ยวผมไปสกรีนเสื้อขายดีกว่า I love กาลีน่าดีไหม โอ้โห มีคนบอกว่ามูลค่าบริษัทเยอะก็จริงครับแต่มันเป็นการขาดทุนหนี้เยอะคือหนี้อ่ะมันผมว่ามาจากฝั่ง Shopee แต่ถ้าเกิดฝั่ง Garena นะคือใน Sea อ่ะผมว่าแบบที่ขาดทุนอยู่อ่ะมาจากฝั่ง Shopee แต่ฝั่ง ShopeePay หรือว่า Garena ผมว่าเขาน่าจะได้กำไรแล้วนะจากที่ผมดูนะ เขาน่าจะได้กำไรอยู่แล้ว โอ้โหหนักแล้วไอ้เหี้ย หนักแล้วโอ้โห 1000M ยังไม่มาทุกคน มึงคิดดูดิ คือขาย500บาทแล้วเรทอย่างนี้จริงเหรอวะ กูถามจริง โอ้สุดยอด แต่ว่าเดี๋ยวสุ่มอันนี้อาจจะดีแต่มีแค่5ใบอ่ะทุกคนคิดดู สุ่มอันนี้มีคนบอกให้ว่าลุ้นจากสุ่มอันนี้กับสุ่มอันนี้อันนี้มันตัน 2,000M อ่ะอันนี้มันตัน 10,000M แต่ว่านี้มีแค่5ใบ จะได้ไหมวะ จะได้ไหมวะเฮ้ย โอ้โห โอ้โห เย็ดกระเบื้อง โอเคมาต่อ โอเค โอ้โหคุ้มเลยครับ 400M ยังมาแค่20ใบอ่ะ ไอ้เหี้ย 200M มาจะ90ใบแล้วครับผมว่านะที่แม่งแพงเพราะอะไรวะแม่งคงให้กุญแจเยอะอ่ะเพราะว่ากุญแจมันให้เยอะจริงเห็นป่ะพอซื้อปุ๊บผมได้การ์ด icon 110เลย ก็คงเดี๋ยวว่าไปลุ้นที่ icon แล้วกันถ้าเกิด icon คุ้มก็คือคุ้มแล้วกันเพราะว่ามันให้กุญแจเยอะจริงๆครับสำหรับแพ็คนี้นะ500เพราะกุญแจหรอมั้ง เพราะกุญแจไม่กุญแจ เอ็ดกระเบื้อง คิดดูครับ คุ้มเลย
คุ้มเลยครับคุ้มการีน่า
ใช่เลยครับคุ้มกาลีน่าครับโอ้โห ขอบคุณมากที่ทำแพ็คนี้มาขายให้พวกเราทุกคนนะ ที่ทำแพ็คนี้มาขายพวกเราทุกคนได้มีความสุขกัน ในวันครบรอบ3ปี FIFA Online 4นะครับเฮ้ย 7,000M โอเคโอเค 7,000M มา1ขออีกหนึ่งได้ไหม ขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งถือว่าโอเคเลย โอ้โห ตัวเลือกน้อยออกแต่ล่างสุด เย็ดกระเบื้อง นี่แพ็ค 200M หรือเปล่า100ชิ้นแล้วเย็ดกับแม่ พูดคำหยาบเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวแม่ผมมาดูคลิปแล้วแม่ผมด่าอีก อ่ะไป มีคนถามว่าแล้วพี่จะตัดคลิปส่วนนั้นออกทำไมที่เขา donate ไอ้เหี้ยถ้าเกิด YouTube กูบินทำยังไงไหลเวนเรื่องที่ผิดกฎหมายพวกมึงนี่เก่งกันเนาะถ้าเกิดวันหนึ่งมันไม่ผิดกฎหมายอ่ะผมให้เองทำได้อยู่แล้วน้องชาว นะครับแต่มันผิดกฎหมายน้องชาว แค่นั้นเอง คุ้มไหม ดูเอาละกันว่าคุ้มไหม 200M มารัวๆแต่ว่ามันคงคุ้มที่กุญแจแหละครับรอมาลุ้นกุญแจกันนะครับแป๊บนึงนะผมจดเงิน M ไว้แล้วเนาะ มาครับทุกคน เงิน M เดี๋ยวผมจดไว้ก่อนนะครับว่ามี 50,397M นะครับมาดูกันนะว่า 9,000 บาทได้ M เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมี icon อีกนะครับ ผมขอเปิดอันนี้ไปก่อนแล้วกันครับ เปิดจริงๆ 9,000 บาทอ่ะผมตั้งไว้แม่งควรได้ 90,000M อ่ะแต่ซึ่งไม่น่าถึงละ นะครับอย่างนี้ไม่น่าถึง เปิด หุย 12,000 โอเค เฮ้ย สูสีอยู่ ดูสูสีหูหมีหีหมูอยู่ ดูสูสีหูหมีหีหมูอยู่ครับทุกคน โอเค โอเคมาต่อ ครับต่อ โอเค เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนลบได้ 82,000 นะ ตอนนี้ได้ 82,000 ครับ 82,000 M นะครับสำหรับ M ล้วนนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาซัดกันที่ icon นะครับทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอไปไล่ดวงที่การ์ด UP ก่อนนะการ์ด UP top 100ดับ100ไม่ top 100จัดไป ไล่ดวงครับก่อนที่เราจะเปิด icon ไป สเปน เป๊ปกัวดิโอล่า 500M กอเลสกา ไปอีกหนึ่งเปิดให้แม่งหมดไปเลยเฮ้ยแต่ก็โอเคอยู่นะครับอาจจะเกือบ 90,000 M แต่ว่ามันได้ icon มาไงก็ถือว่ากลางๆไม่ถือว่าคุ้มแล้วกันนะครับสำหรับเงิน M ผมถือว่ากลางๆเป็น rate แบบปกติเป็น rate ที่แบบไม่ได้เวอร์ไม่ได้วางอ้าวเหี้ยแพ็คเต็ม การ์ด icon ใบสุดท้ายเราแล้ว มันเป็นการวัดของแพ็คเงินอันนี้แล้วเพราะว่าแพ็คเงินอันเนี้ยกุญแจมันแจกเยอะถ้าเกิดซื้อเต็ม max อ่ะมันจะได้พันกุญแจซึ่งพันกุญแจสามารถเลือกได้ว่าจะได้ icon 1ใบหรือว่าจะได้บวก8 85บวก2ใบนะครับซึ่งเราก็เลือก icon 110มา หมั่งสีโส ซึเกะเหล่าก้าย หมั่งสีสีไล่ปี้เอ็งเอ็งอะอะอะ มันเป็นคำสุภาษิตของ ชาวจีนฝั่งปักกิ่งครับที่เขาบอกกันว่าถ้าเกิดใครอ่ะจำคติเนี้ยได้ขึ้นใจนะครับก็จะสามารถทำให้คนคนนั้นอ่ะมีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่ยั่งยืนซึ่งผมจำได้ขึ้นใจมากโดยเฉพาะชุดที่เป็นคำที่พูดว่าไล่ปี้เอ็งเอ็งผมชอบมากครับทุกคนไปแล้วครับกดที่เลข1ครับ เฮ้ยไม่ใช่คาร์ลอสชัวร์เบอร์14องลีฝรั่งเศสโอ้ไม่ใช่โยฮันครับไอ้สัส โอ้โห นึกว่าองลี โอ้สะดุ้งเลยถ้าเกิดเป็นฝรั่งเศสมานี่จ่าหลอยเฮนรี่นะ จ่าหลอยเฮนรี่เลยนะถ้าเกิดฝรั่งเศสครับทุกคนก็สำหรับวันนี้เติมแพ็คเงินไป 9,000 บาททุกคนก็ได้เงินมา 82,000 นะครับแล้วก็ได้โยฮันคัพมาอีก 30,000M ครับสำหรับผมนะผมมองว่าเป็น average ที่กลางๆครับ ถามว่ามันคุ้มไหมมันก็คุ้มกว่าหลายๆกิจกรรมที่ผ่านมาแต่ถามว่ามันคุ้มไหมสำหรับแพ็คเงินคือผมว่ามันเหี้ยกับสำหรับแพ็คเงินนะในสำหรับราคา500บาทเพราะราคามันแพงมากนะครับก็ใครที่สนใจก็ลองเติมกันดูนะครับก็ดีกว่าไปปั๊มเงิน M ครับเดี๋ยว ID โดนแบนครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดเป้งให้พี่ด้วยครับเดี๋ยวพี่มี ID 10,000M มาแจกให้ดีนะกดติดตามให้ครบ 30,000 ครับไปแล้วบ๊ายบาย